ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ t.n club ทุกท่านนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ อธิบายไปแทบหมดแล้วเนาะนั่งพูดอยู่คนเดียว ปรากฏว่าลืมเปิดไมค์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ยังไม่มีอะไรใหม่ๆมาให้ดูนะครับ ก็จะมาตอบคำถามเหมือนเดิมเนาะก็เดี๋ยวไปไวๆเลย เมื่อกี้ก็โม้ไปเยอะแล้วโม้อยู่คนเดียวแต่ไมค์ไม่เปิดนะครับ ก็ถ้าผมตอบไปถ้ามันผิดมันถูกก็ต้องขออภัยด้วยเนาะผมตอบจากความเข้าใจของผมกับ ประสบการณ์ที่ผมเจอมานะ มันอาจจะไม่ถูก 100%แต่มันก็พอเป็นแนวทางได้เนาะเพราะฉะนั้นผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็มา คำถามแรกนะครับ วัดไม่เข้าเหล้าไม่ขาดบาดไม่ใส่ อันนี้ชื่อเต็มเลย ผมอ่านเต็มเลย โม่มือหมุนเห็นมีโอลิงรัดลูกไว้ไม่ให้หลุดร่วง แล้วตอนดันลูกเข้าโหลดจะทำให้กระโปรงเบียดโอลิงจนเสียรูปไหมครับ ไม่เสียนะ เพราะว่าโอลิงตัวนี้มันไม่ได้แข็งมากนะครับ มันยืดหยุ่นได้พอสมควรอยู่นะครับ ผมลองดันดูแล้วเนาะ มันก็ไม่ต่างจากโม่ทีละนัดนะครับ มันก็ผ่านแล้วโดยที่มันไม่เสียทรงนะครับ ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีคนละอย่างเนาะ อย่างโม่มันก็ดีมันหมุนให้อย่าง โม่มือหมุน มันต้องหมุนเอง แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่ามันลูกมันไม่ซ้อนนะครับ มันไม่ขัด มันยังไงเวลาเราชักขึ้นมาถ้าเป็นโม่ ถ้าไกมันยังไม่ทันเกาะปุ๊บพอเราดันลูกมันก็เข้าไปในลำแล้วพอเราชักให้ไกมันเกาะปุ๊บก็กลายเป็นเข้า2ลูกนะครับ อันนี้ก็ข้อเสียของโม่เนาะ แต่ถ้าโม่มือหมุนก็คือมันจะไปแค่ลูกเดียวนะครับ มันไม่ซ้อนนะครับ ก็คุณทวัฒน์นะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยเนาะเขาถามว่าลำ6เกลียวกับ12เกลียว ลมเท่ากันความเร็วต่างกันไหมถ้าถามผมเท่าที่ผมทดลองมาต่างนะครับ เท่าที่ลองมานะ ต่างนะครับ อันนี้คุณสะอาด เขาถามว่ามีใครรับซ่อมสูบแรงดันสูงไหมเมื่อก่อนนี้จะเป็นพี่บอยนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมดูให้ทีนะว่าเขายังรับซ่อมอยู่หรือเปล่า คลิปนี้ก็ไปไวหน่อยเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเนาะเมื่อกี้ก็นั่งโม้มาเยอะแล้ว อันนี้คุณสำราญเนาะตอบเขาซะหน่อยอันนี้ก็น่าจะ3วัน4วันนี้หรือเปล่าที่ผมไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เขาถามว่าวิธีทำลำเพลิงทำอย่างไรครับ ใช้ดอกสว่านได้ไหมผมตัดลำผิดไปตัดที่โคนแถวบ้านผมไม่มีโรงกลึงต้องเข้าเมืองไกลมากช่วยแนะนำหน่อย จริงๆ การทำรังเพลิงนะครับ ถ้าจะให้มันชัวร์ก็ต้องใช้เครื่องกลึง แต่ในกรณีที่ว่ามันไม่มีหรือมันไกลหรือเขาไม่รับทำให้นะครับ ผมก็ใช้ดอกสว่านประมาณ3มิล4มิลผมไม่แน่ใจเนาะผมก็ปั่นกับพันกับกระดาษทรายเบอร์หยาบเลยนะ รู้สึกจะเป็นเบอร์120เนาะ แล้วก็ค่อยแยงนะครับ ในตอนแยงเราก็ต้องดูด้วยนะ อย่าให้มันลึกเกินไปนะ ก็ค่อยๆแยงแล้วก็ลองเอาลูกเทียบดู แล้วก็แยงแล้วลูกเทียบดูนะครับ พอมันได้แล้วก็เอากระดาษเบอร์800แต่งให้มันเรียบอีกทีนึง ถามว่าใช้สว่านทำได้ไหมทำได้นะครับ ผมทำมาแล้วเนาะ แต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่แนะนำ ก็ ก็เอาประสบการณ์ของผมแล้วกันนะว่าถามว่าเอาสว่านทำได้ไหมทำได้นะครับผมก็ทำนะครับเพราะว่าผมก็ไม่มีเครื่องกลึงเนาะบางทีไปให้เขากลึงเขาก็ไม่รับเนาะ แต่ถ้าจะให้ดีให้เป๊ะก็เครื่องกลึงนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ได้เหมือนกัน พี่ครับทำไมเกจ วัดสูบ 2,000 แต่เกจแรงดันปืน 3,000 ทำไมถึงไม่เท่ากันครับ อันนี้ ถ้าถามผมนะครับมันก็อาจจะเป็นค่าของ เกจที่มันมากับเล็กหรือมากับวาล์วนะครับตัวนี้มัน จะเอาความละเอียดความนิ่งความสู้ตัวที่ติดมากระสูบไม่ได้นะครับตัวที่ติดกระสูบมามันจะมีน้ำมันด้วยเพราะฉะนั้นก็ ดูที่สูบเป็นหลักนะครับแล้วก็ บางทีเกจที่มันติดมา กับวาล์วบางรุ่นมันก็เป็น MPa มันเป็น PSI นะครับตรงนี้ก็ต้องดูด้วยนะบางที 20 MPa บางคนเข้าใจว่ามัน 2,000 นะครับแล้วที่สูบมันขึ้นไป 3,000 แล้วเขาก็ทักมาพี่ทำไมมันไม่ตรงกันมันไม่ตรงกันนะครับเพราะว่ามันเป็น MPA กับ PSI นะครับเพราะฉะนั้นดูตรงนี้ด้วยนะครับ ตีอย่าปลอมให้มันหมานนะครับไม่หมานเลยนะครับวันนี้ขาดไป3ตัวแล้วไม่รู้เป็นอะไรเมื่อวานก็ตีดีๆอยู่เลยเมื่อวานได้ไป พี่บูลได้ไป4ผมได้ไป3ได้ไป7แต้มเนาะวันนี้ไม่หมานเลย ตอนสูบ อันนี้คุณ คทาวุฒินะครับตอนสูบลม เกจที่สูบ 3,000 แต่เกจที่หลอดขึ้นไป 3,500 เสียหรือปกติครับ มันไม่เสียแต่ก็มันไม่ปกตินะครับมันต้องปกติถ้าเกจใหม่ๆเลยถ้าเราซื้อมาใหม่เลยมันจะขึ้นเท่ากันนะครับ ถ้ามันขึ้นไป 3,500 แสดงว่าเกจมันล้าแล้วนะครับ ก็คือมันลงมาไม่ถึงที่ศูนย์แล้วนะถ้าลมมันหมดอ่ะก็คือมันค้างแล้วนะครับ พอเราเติมไป 3,000 ไอ้เกจตัวนี้มันก็เลยไป 3,500 ถามว่ามันเสียไหมมันยังไม่เสียแต่มันยังไม่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นก็ดู เกจที่สูบเป็นหลักนะครับ พี่ครับทำชุดโมไต้หวันขายไหม ชุดโมผมไม่ได้ทำมาขายแล้วนะครับเพราะว่า ต้นทุนมันมาสูงนะ มันต้องไปกึงบูทกึงแกนกึงซูเปอร์ลีน ผมมองว่าคนที่เขาซื้อไปใส่มันไม่คุ้มกับราคาที่เขาต้องเสียนะ ส่วนทำยังไงอ่ะบางคนอยากโมเนาะพี่ผมอยากโมอยากแรง ผมก็เคยทำคลิปอธิบายไว้เนาะใช้เม็ดของรถออโต้เนาะเม็ดรถออโต้มันจะมีหลายน้ำหนักนะครับก็เลือกที่ว่ารูมันเล็กๆนะครับ ก็ไม่ต้องเล็กมากอะเอาแกนผ่านได้อะ แต่ส่วนมากมันก็ผ่านได้นะตัวเล็กเท่าที่ผมเจอมันก็ผ่านได้ก็เอาตัวนั้นนะครับ มาแกะเอายางออกแล้วก็จับสว่านนะครับแล้วก็เอาหินเจียเจียเลยนะครับ แล้วก็อัดเข้าไปในบูทในรูวาล์วของเรามันหลวมก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเอาฟิตเป๊ะหรอกหลวมก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็เอาซีเมนเหล็กทาขอบมาอีกทีแล้วก็อัดไปนะครับใช้ได้เหมือนกันแรงเหมือนกันนะครับ รู้สึกเม็ดนึงจะ30 บาทนะครับการมันลงทุนแบบไม่ถึง100อ่ะมันก็แรงได้ผมก็เลยไม่ได้ทำมาเนาะผมมองว่าคนที่เขาซื้อไปใช้แล้วมันไม่คุ้ม เพราะชุดนึงก็ตก 400-500 แล้วมันไม่คุ้มนะครับผมว่าเอาเม็ดแบบนี้มาทำลงทุนไม่ถึง100แรงเหมือนกันผมว่าคุ้มกว่านะครับ V1 ลม400เล่นเบอร์2ได้ไหมถามว่าเล่นได้ไหมผมก็ว่าเล่นได้นะความคิดผมว่ามันเล่นได้แต่ว่า มันไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามันยิงได้10 นัด15 นัดมันก็ หมดแรงแล้วไอ้ที่มันแม่นเลยมันก็อาจจะได้แค่5 นัดนะครับหลังจากนั้นมันก็ตกแล้วนะครับถามว่ายิงได้ไหมยิงได้นะครับแต่ไม่เหมาะนะครับ ถังสูบมืออัดลมได้กี่ PSI อันนี้จากประสบการณ์ผมที่ผมเล่นนะครับผมตอนนั้นที่ผมเล่นเนาะผมก็ยังไม่ได้ติดเกจวัดเนาะก็เลย ไม่แน่ใจว่าสูบมือมันได้กี่ PSI แต่ถ้าให้ผมเดาผมว่าไม่น่าเกิน300 PSI นะครับ หรือว่าพี่คนไหนที่เล่นสูบมือแล้วมีเกจใส่เกจแรงดันนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ ตอบหน่อยนะครับว่าสูบมือมันสูบไป10 ที 12 ทีมันขึ้นไปกี่ PSI นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะเพราะว่าตอนที่ผมเล่นมันไม่ได้ใส่เกจนะครับ แล้วก็มิตรลอนทัวร์นะครับเขาถามว่าผมมีโช้ครถ ตู้ ตัวไหนพี่ว่าทำถังได้ไหมถามว่าทำได้ไหมผมว่ามันไม่เหมาะนะแต่ถ้าเติมลมสัก400-500มันก็น่าจะได้อยู่ผมเคย ตัดของรถวีโก้นะผมเอารถวีโก้ของผมเนาะที่มันเสียแล้วผมก็มาตัดเอาตัวในเหมือนกันนะ ผมวัดได้มัน 1.2 หรือ 1.5 ไม่แน่ใจแต่มันไม่ถึง2 มิลนะครับ อันนี้ถามเหมือนกันมั้งเนี่ย V1 ลม400ยิงเบอร์2ได้ไหมอันนี้ก็ถามหน่อยพี่ว่าไต้หวัน ลม400ยิงเบอร์2ได้ไหมก็เหมือนกันนะครับมันยิงได้แต่ก็ไม่เหมาะนะครับ แล้วก็อีเกิลนะครับ พี่บูทโหลดใส่กันได้ทุกค่ายไหมครับพี่ที่พี่มีขายไหม บูทนะครับเท่าที่ผมเจอมันจะมี3ขนาดเนาะ มันอาจจะมีเยอะกว่านั้นนะผมก็ไม่แน่ใจนะเท่าที่ผมเจอมันจะมี3ขนาดจะมี12มิลที่ใช้กันเยอะสุดนะครับ12มิลแล้วก็14มิล แล้วก็จะมี 11.7 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดถ้าถามว่า ใส่กันได้ทุกค่ายไหมคำตอบคือใส่ไม่ได้ทุกค่ายนะครับมันไม่เท่ากัน อันนี้เขาถามอยากถามว่า อยากถามครับอยากเล่น FX ไทยน่าเล่นไหมครับขอความรู้หน่อยถามว่าลำ ไอ FX ของไทยนะครับมันก็รู้สึกจะมีหลายค่ายที่เขาทำมานะถามว่าน่าเล่นไหมผมก็ว่าน่าเล่นเนาะเพราะว่าผมเคยเห็น งานไทยหลายๆค่าย อย่างเช่นอาจารย์สุภาเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะที่กล่าวชื่อนะเขาก็ทำ FF mini รู้สึกจะลำ6 นิ้วครึ่งนะครับตอนนั้นที่ผมเคยเห็นรีวิวลำที่สั้นสุดของเขานะ มันก็สามารถยิงได้ถึง80 เมตรนะครับกระป๋องกาแฟเนาะ ถามว่าของไทยเทียบกับของนอกได้ไหมถ้าระยะความแม่นยำนะความคิดผมว่ามันเทียบได้แต่ว่ามันจะต่างตรงที่ระบบนะครับ ระบบ FX ของนอกอะที่มันมาจากนอกเลยตัวละรู้สึกตอนนั้น 97,000 นะครับก็ตีถ้า100,000ระบบมันจะเยอะกว่านะครับตัวปรับความแรงตัวปรับสปริงค้อนเก็บเสียงมันชักเข้าชักออกได้นะครับมันไม่เหมือนงานไทยงานไทยมัน ยัง